สวัสดีค่ะไกด์แพทมาทักทายกันยามบ่ายชมผ้าไหมเพลินๆค่ะ เป็นผ้าไหมที่ย้อมสีธรรมชาติและก็เป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนจากอำเภอขวาวจรินตำบล ปราสาททองบ้านสามโคค่ะ ซึ่งเป็นการย้อมสีธรรมชาติใช้เปลือกเขและก็หมักโคลนค่ะ เป็นลายอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
สำหรับคลิปนี้ให้ชมนะคะ
ขาว
ฝีมือของคนทอชื่ออะไรคะ
ค่ะ ธนารัตน์ค่ะ
คุณพนารัตน์นะคะ ซึ่งเป็นการย้อมสีธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนนี่แหละค่ะ ท่านที่บอกว่า
ไหมบ้านค่ะ
ไอ้ขี้มันเป็นยังไงคะ ขี้ไหมค่ะ แต่มันเป็น
เป็นก้อนๆค่ะออกมานี่ค่ะ
อ่า นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมใกล้ๆค่ะ
เป็นไหม
อ่าให้ชมว่า
ธรรมชาติไหมบ้าน
ว่ามาตามให้ดูนะคะ
จ้ะ
ซึ่ง การย้อมนะคะ นี่คือสีธรรมชาติเนาะเป็นการมัดมัดโอบขาวไว้เนาะ
ค่ะ
จะได้ขาวมาแล้วก็เป็นลายอะไรคะเนี่ย
ค่ะมัดขาว
ต้นสนบอก โอ้เนี่ยลายเนี่ย
ต้นสน
อันนี้อันนี้พญานาคเนาะอ่า
ค่ะ
ต้นสนพญานาคเนาะ แล้วก็นี่จะเป็นดอกใช่ไหม ดอกอะไรไม่รู้
ค่ะ โคมห้า
โคมห้า โกนกระแอะนี่คืออะไร
โคมห้าไง
โคมห้าเหรอ
ค่ะเออคุณเอ
โกนกระแอะไหมนี่ โกน
ลูกกา
ลูกกา อ่ะ ภาษาท้องถิ่นอีกแล้วครับ แล้วก็นี่ค่ะ อ่า
อ่า
ถ้าสนใจก็ทักได้นะคะ เพราะว่า อ่า ทอเก็บไว้พอดีมาขอดูว่า งานฝีมือเป็นอย่างไรนี่แหละค่ะ คนที่อยากได้ไหมบ้าน ทั้งพุ่งทั้งยืน ใช้ฟืมห้าสิบอีกต่างหากเนาะ
ค่ะ
ทอยากด้วย แล้วก็ใช้ทักษะ
โลน
ความจำเอาไปหมักโคลนสีจะอ่อนนะคะ
หมักโคลน
สีที่ได้เป็นสีเหลืองเพราะคือเขแล้วก็ไปหมักโคลน โคลนที่เป็นโคลนธรรมชาตินี่แหละค่ะ จะทำให้สีมัน drop ลง นะคะ อ่า นี่ค่ะ ให้ชมไกลๆนะคะ นี่เลยค่ะ สวยมาก
ตรุมท้ายตรุม ตรุมไปก็หอง
อ่านุ่งที่เอวสิ ไหนลองลดลด
จ้ะ
ระดับมา อ่ะ ไปที่เอวตัวเองสิ อ่า เดี๋ยวแพทให้ดูค่ะ อ่า อ่า เดี๋ยวแพทให้ดูว่า เวลาอยู่ที่ที่ ที่คนน่ะ มันจะสวยยังไง
นี่ลม
ลมเมเอาเมเล่นกับเราด้วยเลยเนาะ
ลมแรง ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวแม่ค้าเอ้ย คนทอเฉยๆค่ะ ช่างทอ นี่ค่ะ นี่ อ่า เห็นไหม นี่ค่ะ ไหมบ้านค่ะ
มันออกเลื่อมเลื่อม
ไหมบ้านค่ะ ไม่ต้องเคลื่อนค่ะ เดี๋ยวหนูเคลื่อนเอง นี่ค่ะ นี่คือไหมบ้านจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ บางท่านชอบ อ่า นี่เลยนะคะ สวยจริงๆ คนทอก็สวย
สวย คนคนถ่ายก็สวยค่ะ
<laughs> ให้ <laughs> เออ เราก็จะลอยไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ อ่าดู
สวยไปทั้งหมด
สวยไปทั้งหมด อ่ะ สนใจก็ให้ชมเพลินๆ
ค่ะ เป็นการทอผ้าไหมที่เจ้าของคนทอบอกว่ามัดหมี่เป็นคุณยายที่มัดไว้แล้วท่านเสียไปแล้ว แล้วคนนี้มีหน้าที่เป็นผู้ทอ นี่คือคนทอคนมัดหมี่คนละคนนำมาให้ชม ชมแล้วก็ถ้าถูกใจกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ